สวัสดีจ้า พบกับสาวสองคนเมืองศรีสะเกษแดนดอกลำดวนหอมนะจ๊ะทุกคน วันนี้พามากินข้าวอีกแล้ว ส้มตำแกงหน่อไม้แล้วก็ ข้าวสวยแล้วก็มีไข่ต้มนี่แหละ เมนูเพื่อสุขภาพจ้ะ คือจะไม่อ้วนเนาะกินแบบนี้ เราไม่ค่อยกินเนื้อเนาะ ถ้ากินเนื้อแล้วมันทำให้ระบบ ย่อยแบบ ยากแซ่บกับส้มตำจ้า อืม อร่อย ข้าวสวย ไข่ต้มนะ สดน้ำร้อนๆจ้าแกงหน่อไม้ อืมเป็นเวอร์ หิวก็มาด้วยจ้าพี่น้อง กินข้าวด้วยกัน อร่อย ตำถาดนะจ๊ะตำถาด มะละกอกรอบกรอบ อืม กรอบมาก ไข่ต้มกับข้าว ส้มตำจ้ะ อร่อยมาก แซ่บหลายเด้อพี่น้อง เออส้มตำส้มตำกินเองเนาะแซ่บหลายจ้า เออวิดีโอเพื่อนให้จบนะจ๊ะเพื่อสนับสนุนโฆษณาเพื่อให้เพื่อนได้มีรายได้นะจ๊ะกับโฆษณาสตรีม ยิ่งยาวยิ่งโฆษณาก็เยอะจ้ะทุกคนบอกเลย ประมาณสามนาทีขึ้นไปนะถ้าจะทำวิดีโอยาว โฆษณาก็จะเข้าหลายที่ โชว์ข้างหน้าแล้วก็โชว์แบบลัดขั้นตอนอะไรแบบเนี้ย ตอนหนึ่งตอนสองมันก็จะมีโฆษณาเข้าจ้ะกินแซ่บกับสาวโอ๊ตสาวสองของเราจ้าสวยใสพร้อมแซ่บไปด้วยกันเด้อพี่น้อง พบกันเมนูหน้าเด้อจ้าเป็นเมนูอะไรแซ่บๆมากินให้ดูอีกเด้อบ๊ายบาย